มันล็อกไอ้เหี้ยโอ้
คมว่ะ คมมากคมมาก
กูลงเลยโคตรไกลอ่ะ มันล็อกคน
โคตรคมเลยฮอเซิร์ฟอะ
กลับมาเลย
อยู่ไหนวะ
พอนมาแล้วพอนมาแล้ว จบแล้วจบแล้วแตก
มันปีนบ้านว่ะ
ลบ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 
ปีนบ้าน
เริ่มลบลบลบ
โอ้กูล็อกไปเลยไอ้เหี้ยแม่งเย็ด โอ้ระวัง
ยังมันจะตกเลยตกแล้ว
โอ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้วโอ้ยสัตว์มึงระวังนะมันแอบ นั่นแหละ
มันอยู่ไหนแก
จะในคอหายเหี้ย
สองเมตรสองเมตร สองเมตร
ไอ้เหี้ยถ้ากูมีปืนนะ
เอานะ
เป็นไรวะ
อยู่ที่เดิม ไอ้เหี้ยขี่ไป อยู่บนฮออยู่เล่นกับแม่งเลยนะกลัว รู้ว่าตรงนี้เราได้เปรียบ
เจอมาเจอ
ไม่แกยิงแกยิงตัวไหนแกยิงตัวไหนแกยิงตัวไหน
ชิ่งไก่
ขอกล้องหนึ่งดิ
ใช่
มาใหม่ดิ
เอลเขียว
สองตัวนั้นอะ
นั่นแหละ ก็ทำไมเอลเขียวมันยิงเข้าหัวไม่ เป็นพลาสติกอะ
ตายนะเว้ย
เอาไงจะเอาบ้านจีจะเอาบ้านจีนหรือฟิลิปปินส์ต่อ
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
ไปฟินดีกว่า